กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทั้งช่องทุกทุกท่าน อ่ะเป็นคลิปที่สองครับคลิปนี้เสาร์ของวันที่ห้า วันอังคารนะครับมาผมมาเจอกัน อ่ะคลิปแรกนะครับแอดวิไลได้ปล่อย ตัวเลขแนวทางชุดล่างของแอดวิไลเองนะครับ อ่ะมาในคลิปนี้นะครับตอนนี้กะเวลานะครับ ตีสี่ ยี่สิบหกนาทีนะครับ สี่นาฬิกายี่สิบหกนาที ครับมาพบมาเจอกันเป็นคลิปที่สอง อ่าถือว่าตื่นแต่เช้าครับมื้อนี้ก่อนจะไปทำธุระปาปัง อ่าคือแอดวิไลบอกนะครับมื้อนี้จะเดินทางเข้า ตัวจังหวัดนะครับสกลนครไกลนะครับจากบ้านแอดวิไลไปร้อยกิโล นะครับไปตัว จังหวัดนะครับไกล เพราะว่าจะเดินทางนัด กับลูกบ้านไว้นะครับกับประมาณหกโมงกว่าๆนะครับเพราะว่ามื้อนี้ น้องผู้ผาเพิ่นก็จะไปคือกันนะครับ เพิ่นจะไป ลูกเสือนะครับลูกเสือสำรอง นะครับ ที่ราชภัฏสกลนครนะครับเพราะว่า เพิ่นถือคัดตัวไปนะครับ อาครับเช้านี้เรื่องของตัวเลขหน้าท่านนะครับแอดวิไลได้มาจากชบานะครับ ซองห้าพัน นะครับซองห้าพัน จากบางบอนนะครับ จากบางบอน นะครับสบาส่งมาให้ที่แอดวิไลได้เกินไปนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ สบาส่งมาให้เบื้องพร้อมนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา ซองห้าพันจากบางบอน นะครับจะเป็นบนอย่างเดียวนะครับ จะเป็นบนอย่างเดียว ตัวเลขหน้าทางจะถูกอกโดนใจกันบอ อ่ะ ก็คือเอาง่ายๆกันเลยนะครับเพราะว่า อ่าเป็นบนอย่างเดียวนะครับ บนอย่างเดียว เดี๋ยวแอดวิไลจะเขียนให้เบิ่งใส่เวลาบดน อ่าเพราะว่าเป็นเลขวิ่งนะครับ แล้วก็สถิติงวดที่ผ่านมาเอาให้เบิ่งนำนะครับ นี่คือเป็นตัวเลขแนวทางจากทางช่องชบา ส่งมาให้พอวิไลนะครับนำเสนอ ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวได้ตีตารางก่อนนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่ง งวดที่ผ่านมานะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งทับ หนึ่งทับแปด ทับ หกแปด ครับได้มานะครับก็คือ ห้ากับสี่ ได้ห้ากับสี่นะครับงวดที่ผ่านมา เป็นบนอย่างเดียวนะครับแนวทางชุดบนแตก <coughs> แนวทางชุดบนแตกอ่าห้าสองนะครับ แล้วก็ชุดล่างนะครับแตกห้าศูนย์ ปรากฏว่าหามานะครับ เอฟ ซี ห้าสอง เป็นบนอย่างเดียวนะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี เอาให้เบิ่งกัน นะครับนี่คืองวดที่ผ่านมา เพราะว่าสบาส่งมาให้แบบนี้นะครับ เฉพาะสถิติงวดที่ผ่านมานะครับได้ห้ากับสี่นะครับ แนวทาง แตกห้าสองบน นะครับก็ปรากฏว่า ห้ามานะครับ นี่คือสถิติ งวดนี้นะครับสิบหก สิบหก สิบหกทับแปดนะครับ ทับหกแปด เอาง่ายๆคืองวดนี้นะครับ เอฟ ซี ได้มาที่ เก้า กับหนึ่ง นะครับนี่คืองวดนี้นะครับ อ่างวดนี้นะครับเบิ่งให้ดีได้เก้ากับหนึ่ง อ่าตัวนี้เขาก็มารอผลนะครับ รอผล งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม หกแปดเบิ่งให้ดี นะครับเป็นบนอย่างเดียว นี่คือซองหาหมื่นนะครับ อขออภัยซองหาพันจากบางบอน ชบาพารวยนะครับส่งมาให้นะครับคุณพ่อวิไลนะครับได้นำเสนอ ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ติดตามกันนะครับ งวดที่ผ่านมาได้ห้ากับสี่ แนวทางชุดบนแตกห้าสองนะครับปรากฏว่าหามา งวดนี้เก้ากับหนึ่ง เอฟ ซี มักตัวใดนะครับบนอย่างเดียวนะครับบนอย่างเดียว ซองห้าพันจากบางบอนบนอย่างเดียว มักหนึ่งจัดหนึ่งครับมักเก้ากัดจัดเก้าไปเลย นะครับหาตัวมาประกบได้ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับเก่งอยู่แล้วนะครับหาตัวเป็นแม่นมาใส่กันเลย นะครับซองห้าพันจากบางบอน <coughs> ครับมื้อนี้ แอดวิไลลงให้นะครับเสาร์ของวัน ที่ห้านะครับ อ่านลงให้ อ่านลงวันที่ <coughs> เสาร์วันอังคารที่ห้านะครับสิงหาคม หกแปดนะครับ นี่คือหลักฐานการลงแนวทางนะครับ เก้ากับหนึ่งนะครับเก้ากับหนึ่ง เข้ามาล่อผลว่าแนวทาง งวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับรอลุ้นกัน สำหรับซอง ห้าพัน จากบางบอน อ่าขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับสบานะครับที่ส่ง ตัวเลขมาให้คุณพ่อได้นำเสนอ ฝาก เอฟ ซี ทางช่องกันนะครับมักชอบฝากแชร์ออกไป ครับเมื่อวานนี้ก็มีคอมเมนต์นะครับที่แอดวิไลลงของตาจันไปนะครับ อ่าผู้ลางคนก็ว่าอ่าคอมเมนต์นะครับเพิ่นว่าคือบ่จับคู่มาเลยนะครับก็คือแอดวิไลนะครับมีหน้าที่นำเสนอนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ ตาจันนะครับงวดที่ผ่านมาแตกห้าสองตรงๆเมื่อวานนี้แอดวิไลปล่อยไปนะครับเพราะว่าตาจันเพิ่นส่งมาเฉพาะเลขวิ่ง นะครับวิ่งเก้ากับศูนย์นะครับ วิ่งเก้ากับศูนย์บนอย่างเดียวนะครับ จะมาส้นกับซ่องจากบางบอนนะครับเก่า แต่ตาจันวิ่งมากนะครับเก้ากับศูนย์ ซองบางบอนจะเป็นเก้ากับหนึ่งนะครับนี่ ก็ล่อแล้วครับ เอฟ ซี นะครับแอดวิไลก็บอกในคลิปอยู่ว่าล่อนะครับล่อตาจันจับคู่มา แอดวิไลก็จะมานำเสนอให้นะครับ เพราะว่าตาจันนะครับทรงเฉพาะเลขวิ่งมา แอดวิไลก็ต้องลงเฉพาะเลขวิ่งสะก่อนนะครับต้องเข้าใจแอดวิไลนำนะครับ แล้วก็แอดวิไลก็บอกชัดเจนอยู่ว่า รอชุดจับคู่ของตาจันนะครับถ้ามากก็จะรีบลงให้ทันทีนะครับ อ่าคงจะเข้าใจนะครับ อาสำหรับคลิปนี้เช้านี้จากลากันไปคลิปหน้าเป็นของสำนักใด รอติดตามกันอีกนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ